สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับน้ำฟ้ากับครัวอิหนิงอีกแล้ว วันนี้แม่ฟ้าจะมาทำแกงอ่อมกันค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าฟ้าชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไรที่ฟ้าชอบกิน คือน้ำมันอร่อยและเผ็ดมากเลยค่ะ ที่ฟ้าไม่ชอบกินก็คือ ผักมันไม่อร่อยมันขมอี ฟ้าไม่ชอบเลยค่ะ
แต่รู้ใช่ไหมว่าผักมีประโยชน์ยังไง
รู้ค่ะแต่มันขม
แล้วจะหัดกินผักไหมคะ
น่าจะตอนป.4
ตอนป.4 เลยเหรอ
ก็เนี่ยอยู่ป.3 แล้วต่อไปก็ป.4 ไงแม่
แน่ใจนะ
แน่ใจ
โอเค
เควกเควกสตีกินมาเว ยมา
อ้าว 3 2 1
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องครัวอิหนิงอีกแล้ว
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับช่องหนุ่งหนิงแล้วก็อยู่กับครัวอิหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ จะมาทำอ่อมหมู ผักกะแยงอันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะสรรพคุณของเขานะเหลือเชื่อมากเลยทุกคนช่วยแก้ลดไข้ตัวร้อนเป็นไข้ตัวร้อนได้นะคะผักชีลาวช่วยในเรื่องสร้างภูมิคุ้มกันทุกคนเป็นผักที่หากินง่ายแล้วหากินได้ตลอดปีเหมาะที่สำหรับที่เราจะกินคู่กันค่ะ กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้ทั้งนั้นนะคะวันนี้เราจะใส่ผักชีลาวผักกะแยงต้นหอม แล้วก็มะเขือนะคะ เดี๋ยวจะนำผักทั้งหมดเนี่ยไปล้างแล้วก็ไปหั่นให้เรียบร้อยนะคะที่เราล้างแล้วเรียบร้อยนะคะก็หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้ผักกะแยงต้นหอมผักชีลาวมะเขือก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะมีใบมะกรูดนิดหน่อยค่ะ ก็หั่นเนื้อหมูให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยบางๆหน่อยนะคะ ใช้ส่วนไหนก็ได้บางคนชอบเนื้ออย่างเดียวไม่ชอบติดมันบางคนชอบติดมันก็เลือกตรงที่ติดมันมานะคะ ตะไคร้นะคะ2ต้นนะคะหั่นให้เป็น แว่นๆเดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องแกงกัน เครื่องแกงของเราก็จะมีรากผักชีนะคะ3ราก ตะไคร้ค่ะ กระเทียม ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็พริกค่ะ เป็นพริกแดงจินดาก็ได้นะคะ แล้ววันนี้เราจะใช้พริกขี้หนูแบบนี้นะคะ แบบไม่เด็ดก้านนะคะ เครื่องแกงเราก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่เครื่องแกงของเราลงไปก่อน แล้วก็เตรียมน้ำไว้เลยนะคะ เอาน้ำเทใส่ในครกไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่หมูลงไปคั่วกับพริกนะคะ ไปผัดกับพริกก่อน ใส่น้ำลงไปนิดนึงก็ได้ เพื่อที่จะไม่ให้ติดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูของเราเนี่ยพอสุกนะคะ เริ่มสุก จะปรุงรสด้วยรสดีลงไปก่อน ตามด้วยผงชูรสนะคะ นิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะก็ได้ เกลือสักหยิบมือ แล้วเราจะเทน้ำลงไป พอเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่ผักอย่างอื่นตามลงไปนะคะ ต้นหอมผักกะแยงผักชีลาวใส่ตามลงไปเลยค่ะ เต็มหม้อนะคะ กดลงไปนะคะ ให้ผักยุบ เพราะว่าเราจะแกงอ่อมแบบน้ำไม่เยอะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา ชิมรสชาติเลยค่ะ โอ้เยี่ยม อร่อยมากๆทุกคน บอกเลยว่าอร่อยมาก หอมผักกะแยงสุดๆอ่ะ ใส่แค่ผักกะแยงกับผักชีลาวนี่ก็คือหอมมากแล้วทุกคน ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ แล้วก็รอให้น้ำลดกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะทุกคนแกงอ่อมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงอ่อมเนี่ยจะต้องผักนิ่มผักเละๆนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ มาตักใส่ถ้วยกันดีกว่าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงอ่อมหมูนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆ การสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย นอกจากการออกกำลังกายแล้วเนี่ย การรับประทานอาหารเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเลยนะคะ การเลือกที่จะทานอาหารแบบไหน จะกินแบบไหนนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำนะคะ การทำอ่อมนะคะ เป็นอะไรที่ถูกปาก ใส่ผักแบบไหนก็ได้นะคะ แนะนำให้ทุกคนใส่ผักชีลาวกับผักกะแยงเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ช่วยลดไข้ลดหวัดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ